สวัสดีครับนี่คือข่าวไซด์โค้งกับผมต้องพุทธิพงศ์นะครับวันนี้กลับมาพบกันเช่นเคยกับเรื่องราวของฟุตบอลไทยนะครับที่เราได้นำมาเสิร์ฟท่านผู้ชมเนี่ยเป็นประจำทุกวันแบบนี้ครับแต่วันนี้เรามาพร้อมกับสโลแกนใหม่ของช่องคิดไซด์โค้งด้วยนะครับนั่นก็คือเรื่องกีฬาคิดถึงคิดไซด์โค้งครับแต่ก่อนที่จะไปฟังข่าวกันนะครับยังไงฝากไว้ด้วยครับเสื้อคิดไซด์โค้งคอลเลคชันพิเศษนะครับตอนนี้ restock ทุกไซส์แล้วนะครับสำหรับเสื้อเชียร์บอลไทยที่เป็นการร่วมมือกันระหว่างคิดไซด์โค้งโวลและดีไซเนอร์เสื้อบอลมือต้นๆของไทยอย่างเฮดเอกสีสันสวยงามถ่ายทอดเรื่องราวของฟุตบอลไทยในทุกมิติเพื่อพลังของกีฬาความคิดสร้างสรรค์และจิตวิญญาณของศิลปะมารวมกันมันคือบันทึกหน้าหนึ่งของประวัติศาสตร์ลูกหนังไทยราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาทตอนนี้สามารถสั่งซื้อได้ทางเพจ Think Curve คิดไซด์โค้งได้แล้วนะครับ
ข่าวไซโค้งวันนี้เริ่มต้นด้วยความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยที่เตรียมลงเล่นฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกนัดสำคัญกับไต้หวันที่สนามราชมังคลากีฬาสถานในช่วงค่ำวันนี้นะครับสภาพความพร้อมของทีมช้างศึกเนี่ยอย่างที่เรารู้กันแหละครับว่าทีมชุดนี้มีแค่ธีรศักดิ์ เผยพิมายที่เป็นกองหน้าอาชีพคนเดียวหลังจากที่มาซาทาดะ อิชิอิเลือกที่จะเรียกสองตัวรุกอย่างอนันต์ ยอดสังวาลกับชนรงค์พรหมศรีแก้วเข้ามาแทนประเมศ อาจวิไลกับสุภชัยใจเด็ดที่มีปัญหาบาดเจ็บจนต้องถอนตัวไปนะครับการตัดสินใจครั้งนี้ของอิชิอิถูกแฟนบอลตั้งคำถามอย่างกว้างขวางเลยครับหลายคนก็มองว่าเสี่ยงเกินไปหรือเปล่ากับการมีหน้าเป้าแค่คนเดียวถ้าเกิดธีรศักดิ์เกิดได้รับบาดเจ็บหรือโดนแบนขึ้นมาแล้วทีมชาติไทยจะทำยังไงอย่างไรก็ตามครับอิชิอิก็ตอบคำถามนี้แล้วนะครับว่าเขาเลือกนักเตะที่มีความสามารถในระดับเดียวกันเข้ามาส่วนเรื่องแผนการเล่นก็คงต้องหาวิธีการใหม่ส่วนตัวก็ไม่ได้เป็นห่วงตำแหน่งไหนเป็นพิเศษนะครับเป้าหมายคือต้องการเก็บสามแต้มจากไต้หวันให้ได้ยิ่งยิงได้มากเท่าไหร่ก็ยิ่งดีครับเพราะผลต่างประตูได้เสียไทยเนี่ยอยู่ที่ลบหนึ่งในตอนนี้นะครับในขณะที่เติร์กเมนิสถานบวกสามนอกจากนี้อิชิอิก็ยังยอมรับนะครับว่าคิดเรื่องธีรศักดิ์ เผยพิมายที่มีใบเหลืองติดตัวตลอดเวลาเพราะถ้าเจ้าต้นพลาดโดนใบเหลืองในเกมที่ราชมังเขาก็จะติดโทษแบนในเกมที่ไต้หวันทันทีครับซึ่งต้องมีการแก้ไขแล้วก็ปรับให้มีความต่อเนื่องถ้าเกิดว่าเรามาตีความคำพูดนี้ของอิชิอินะครับมันก็เป็นไปได้สูงที่เขาอาจจะเลือกพักธีรศักดิ์ในเกมนี้และเก็บไว้ใช้งานในเกมหน้าที่หนักกว่าเพราะไทยต้องเป็นฝ่ายออกไปเยือนดังนั้นแผนในเกมวันนี้ก็คงต้องดันตัวรุกขึ้นไปยืนเป็น false nine แทนไปก่อนแล้วครับเมื่อดูตัวเลือกของทีมชาติไทยชุดนี้แล้วเนี่ยก็มีตัวรุกหลายคนที่สามารถขยับไปเล่นเป็น false nine ได้ไม่ว่าจะเป็นชนาธิปสงกระสินที่เพิ่งได้ลงเล่นตำแหน่งนี้แบบสดๆร้อนๆในเกมบุกเสมอบุรีรัมย์ยูไนเต็ดสองต่อสองสุภโชคสารชาติเบนจามินเดวิสหรือแม้แต่เสกสรรราตรีนะครับส่วนตัวผมเนี่ยก็เชื่อว่าคนที่มีโอกาสถูกส่งลงมาเป็น false nine มากที่สุดก็น่าจะเป็นเบนจามินเดวิสนะครับเพราะว่าชนาธิปทำหน้าที่ได้ดีอยู่แล้วในตำแหน่งเบอร์สิบส่วนสุภโชคก็เป็นทีเด็ดทางริมเส้นฝั่งซ้ายไปลูกตัดในเข้ามายิงด้วยขวาเป็นอาวุธที่หวังผลได้ส่วนเสกสรรราตรีประสบการณ์เป็นรองพี่ๆอยู่ครับก็จะเหลือแค่เบนจามินเดวิสที่ฟอร์มกับทีมชาติไทยในช่วงหลังเนี่ยกำลังขึ้นหม้อเลยนะครับลงเล่นด้วยความมั่นใจมีความเร็วทักษะดีเคลื่อนที่ก็ฉลาดและก็เอาตัวรอดเก่งด้วยครับนี่คือคุณสมบัติที่เหมาะสุดๆสำหรับการเป็น false nine และแว่วๆมาว่าเขาซ้อมได้ดีมากๆด้วยนะครับและเมื่อสถานการณ์เป็นแบบนี้เนี่ยนะครับนี่คือคาดการณ์ line up สิบเอ็ดตัวจริงของทีมช้างศึกที่จะลงดวลกับไต้หวันตามความคิดของผมครับในระบบ สี่ สอง หนึ่ง สาม ผู้รักษาประตูเนี่ยปฏิวัติคำไหมก็เป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งนะครับไม่เจ็บไม่แบนยังไงก็ได้ลงเฝ้าเสาแน่ๆนิโคลัสมิเคลสันน่าจะลงประจำการในตำแหน่งแบ็คขวาเพราะไม่ได้มีปัญหาบาดเจ็บแต่ตะคริวขึ้นจนถูกเปลี่ยนตัวออกในเกมกับสโมสรครับส่วนแบ็คซ้ายอภิสิทธิ์โสรดาก้าวขึ้นมาเป็นตัวเลือกแรกโดยอัตโนมัติหลังจากศศลักษณ์ไหประโคนถอนตัวไปครับคู่เซนเตอร์แบ็กโจนาธานเข็มดีกลับมาฟิตสมบูรณ์มีโอกาสดีที่จะกลับมาบัญชาเกมรับส่วนคู่หูของเขาน่าจะเป็นณัฐพงษ์สายริยาที่ทำผลงานได้ดีและได้รับความไว้วางใจจากมาซาทาดะ อิชิอิจากศึกคิงส์คัพที่กาญจนบุรีครับมิดฟิลด์คู่กลางวีระเทพป้อมพันธ์จะลงมาคุมจังหวะเกมตรงกลางนะครับโดยน่าจะได้เล่นกับเพื่อนร่วมสโมสร True Bangkok United อย่างธิติพันธ์พ่วงจันทร์ที่โชว์ฟอร์มได้ดีในศึก Kings Cup เหมือนกันนะครับส่วนตำแหน่งเพลย์เมเกอร์เบอร์สิบจะเป็นใครไปไม่ได้หรอกครับนอกจากกัปตันเจชนาธิปสงกระสินโดยมีสุภโชคสารชาติประจำการกราบซ้ายนะครับตำแหน่งถนัดเจริญศักดิ์วงกรทางขวาครับขณะที่กองหน้าก็เป็นเบนจามินเดวิสจะทำหน้าที่เป็น false nine ครับมันก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้นะครับที่หลายคนห่วงเรื่องหน้าเป้าแต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าทีมชาติไทยแข็งแกร่งกว่าไต้หวันไม่ว่ามองมุมไหนเราก็เหนือกว่าเยอะเลยครับแถมไต้หวันชุดนี้ยังเป็นยุคผ่องถ่ายใช้ผู้เล่นสายเลือดใหม่เป็นหลักครับซึ่งก็ดูได้จากแฮนดิแคปถูกกฎหมายของต่างประเทศนะครับที่ให้ไทยเป็นต่อถึงสามช่วงตัวเลยเพราะฉะนั้นพูดกันตาม fact ตามข้อมูลนี่นะครับไม่ว่าจะส่งใครลงเล่นไทยก็ควรจะผ่านไต้หวันได้ครับต่อให้ไม่มีกองหน้าอาชีพโจทย์เดียวของเราคือสามคะแนนครับไม่มีข้ออ้างอื่นแล้วครับในเมื่อคุณภาพนักเตะของเราก็ดีกว่าได้เล่นในสนามที่คุ้นเคยและมีแฟนบอลส่งเสียงให้กำลังใจอยู่รอบด้านถ้ายังชนะไม่ได้ก็ต้องพิจารณาตัวเองแล้วล่ะครับแน่นอนว่าอนาคตของมาซาทาดะ อิชิอิขึ้นอยู่กับผลงานของทีมชาติไทยในสองเกมนี้ครับถ้าไม่ได้หกคะแนนเต็มผมขอฟันธงเลยว่าอิชิอิไปแน่นอนครับซึ่งถ้าสถานการณ์ไปถึงตรงจุดนั้นจริงๆเนี่ยนะครับอิชิอิก็จะว่างงานไม่นานหรอกครับก็อย่างที่คิดไซโค้งเคยบอกไปแล้วว่ามาซาทาดะ อิชิอิมีชื่อเป็นหนึ่งในแคนดิเดตโค้ชคนใหม่ของ บี จี ปทุม ยูไนเต็ดถ้าเขาไม่ได้ไปต่อกับทีมชาติไทยยังไงก็มี บี จี ที่พร้อมอ้าแขนรับครับ บี จี ชอบอิชิอิมานานแล้วครับนี่คือโค้ชที่พวกเขาอยากได้ไปสร้างทีมในวันที่สโมสรเกิดการเปลี่ยนแปลงภายในครับและที่ผ่านมาอิชิอิกับ บี จี ก็มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมาตลอดเลยนะครับมีการทาบทามแล้วก็พูดคุยกันอย่างไม่เป็นทางการมาบ่อยครั้งแต่รอบนี้จริงจังที่สุดครับอนาคตของอิชิในเวลานี้มีสองทางเลือกครับถ้าเขาพาไทยชนะไต้หวันทั้งสองนัดเขาก็จะได้อยู่ในตำแหน่งต่อไปแต่ถ้าทำไม่ได้ขึ้นมาเขาก็จะกลับมาคุมสโมสรในฐานะโค้ชคนใหม่ของ บี จี ปทุม ยูไนเต็ดแล้วครับมาต่อกันที่เรื่องราวของฟุตบอลสโมสรกันบ้างนะครับเริ่มกันที่อุทัยธานี เอฟซี ที่สั่งปลดจิโน่ เล็ตติเอรี่พ้นตำแหน่งพร้อมดึงมิลอส ย็อคซิชเข้ามากอบกู้วิกฤตครับอย่างที่ผมได้บอกไปในคลิปข่าวไซโคเมื่อวานนี้แล้วนะครับส่วนเบื้องหลังการดึงกุนซือเซอร์เบียกลับมามันก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับณตอนนี้โค้ชที่ว่างงานอยู่แล้วก็เข้าสเปคของอุทัยที่สุดก็คือมิลอส ย็อคซิชครับแคนดิเดตคนอื่นที่เคยคุยอย่างเทิดศักดิ์ ใจมั่นหรือแม้แต่โค้ชเอ็กซ์วศพลแก้วผลึกก็ติดเงื่อนไขต่างๆครับมิลอสก็เลยเป็นคำตอบสุดท้ายบรรยากาศในทีมของอุทัยธานีต้องบอกว่าดีขึ้นตามลำดับนะครับนักเตะ happy กับการ comeback ของมิลอสเพราะพวกเขาก็มีส่วนร่วมในการตัดสินใจด้วยมิลอสเป็นคนที่ไม่มีอะไรซับซ้อนครับเข้าใจธรรมชาติของนักบอลเข้าใจ culture ทั้งในและก็นอกสนามของฟุตบอลไทยนะครับและที่สำคัญมิลอสเป็นคนที่ชอบ sharing เรื่องราวต่างๆกับลูกทีมครับใครมีปัญหาอะไรเขาก็พร้อมรับฟังซึ่งจุดนี้ทำให้เขาชนะใจนักเตะอุทัยตั้งแต่ตอนร่วมงานกันครั้งแรกในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สอง พันยี่สิบห้า แล้ว ซึ่งต่างจากจิโน่ เลเตรี่โดยสิ้นเชิงเลยนะครับในขณะที่จิโน่เป็นคนพูดตรงแบบไม่อ้อมค้อมจนบางครั้งคนก็มองว่าเขาขาดความเห็นอกเห็นใจพอมันเกิดขึ้นบ่อยๆเนี่ยมันก็กลายเป็นปัญหาในห้องแต่งตัวนักบอลเริ่มไม่เชื่อฟังและกลายเป็นต่อต้านครับเอาจริงๆจิโน่ก็ไม่ได้ทำอะไรผิดพลาดหรอกนะครับเขาก็แค่เป็นตัวเองมากเกินไปเท่านั้นแหละตอนอยู่กับเมืองทองก็เป็นแบบนี้เหมือนกันแต่ตอนนั้นเนี่ยมีพี่เป้นะครับรณฤทธิ์ซื่อวาจาคอยชนคอย manage ให้เขาก็เลยคุมทีมจนจบฤดูกาลได้ครับแต่ที่อุทัยไม่มีคนแบบพี่เป้แล้วครับอุทัยให้อิสระกับจิโน่เยอะมากเขามีอำนาจการจัดทีมแบบเบ็ดเสร็จนะครับเห็นได้จากการดึงพี่ชายเข้ามาร่วมทีมสตาฟซึ่งเขาเคยจะเอาพี่ชายคนนี้เนี่ยมาทำงานด้วยตั้งแต่อยู่เมืองทองแล้วแต่ไม่ได้รับอนุญาตครับเพราะสโมสรกลัวว่าคนจะมองว่าไม่ดีครับเมื่อนักบอลไม่เอาโค้ชถ้าจิโน่ยังอยู่มันก็มีโอกาสที่นักเตะจะย้ายทีมเหมือนกันนะครับแถมผลงานของทีมก็ย่ำแย่ดิ่งเหวรั้งอันดับสุดท้ายของตารางไม่ชนะใครเลยจากเจ็ดเกมนะครับบอร์ดบริหารของอุทัยก็เลยต้องตัดสินใจปลดจิโน่ในที่สุดส่วนคนที่สงสัยว่าอุทัยไปตามมิลอส ย็อคซิชกลับมาและทีแรกไปปลดเขาออกทำไมอันนี้ก็ต้องเข้าใจด้วยนะครับว่าผลงานของช้างป่าห้วยขาแข้งในยุคของมิลอสกระเตื้องขึ้นก็จริงแต่เป้าหมายและความทะเยอทะยานของทีมเนี่ยมันก็มีมากขึ้นแหละครับพอมาฤดูกาลนี้อุทัยต้องการเล่นบอลเกมรุกที่มีความ aggressive พร้อมวางเป้าหมายจบ top ห้าของตารางก็เลยไปเอาตัวจิโน่มาแต่ในเมื่อผลงานมันไปต่อไม่ได้แล้วการที่พวกเขาไปเอามิลอสกลับมามันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกหรอกครับในเมื่อมิลอสรู้จักสโมสรดีอยู่แล้วไม่ต้องปรับตัวเพราะตอนนี้อุทัยต้องการโค้ชที่เข้ามาฉุดทีมขึ้นมาได้ทันทีครับจะเสียเวลารอนู่นรอนี่ไม่ได้อีกแล้วและนอกจากมิลอสแล้วนะครับโค้ชหนุ่มนพพลปิตฝ่ายที่ปัจจุบันกำลังจะจบหลักสูตร A License ก็จะเข้ามาร่วมทีมสตาฟของอุทัยธานี เอฟ ซี หลังจากได้รับการติดต่อจากผู้บริหารของทีมครับโค้ชหนุ่มเนี่ยจะเข้ามาดูแลนักเตะอุทัยธานีไปจนจบฤดูกาลด้วยความที่เป็นอดีตนักเตะทีมชาติไทยก็น่าจะนำประสบการณ์มาช่วยทีมได้เยอะครับแหมเมื่อวานสื่อเนี่ยพี่หนุ่มก็ยังนั่งวิเคราะห์บอลไทยลีกกับผมในช่องคิดไซโค้งอยู่เลยนะครับอีกวันไปเริ่มงานเป็นผู้ช่วยโค้ชของอุทัยธานีซะแล้วมันก็จะรวดเร็วอะไรปานนั้นแหละครับพี่หนุ่มอันนี้ผมก็แซวขำๆนะฮะการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในทีมอุทัยธานีอันนี้ก็ต้องชื่นชมบอสเบนซ์ธนาชัยปั้นงามประธานสโมสรครับและผู้บริหารที่อยู่เบื้องหลังที่กล้าตัดสินใจแบบนี้บอร์ดทุกคนล้วนอยากทำบอลให้ดีทั้งนั้นแหละครับเพราะฉะนั้นแฟนบอลอุทัยธานีใจเย็นๆกันนะครับยังไงอุทัยธานีก็ไม่ตกชั้นแหละครับจงเชื่อมือบอสเบนซ์เชื่อมือผู้บริหารแฟนบอลต้องเชื่อมั่นและส่งใจไปในทิศทางเดียวกันเพราะกำลังใจคือสิ่งที่ทุกคนในทีมอุทัยธานี เอฟ ซี ต้องการมากที่สุดในเวลานี้เลยครับขยับมาที่บุรีรัมย์ ยูไนเต็ดนะครับอย่างที่คิดไซโค้งรายงานไปแล้วว่าโค้ชคนใหม่ของพวกเขาคือมาร์ค แจ็คสันกุนซือชาวอังกฤษของ Central Coast Mariner ในลีกออสเตรเลียครับปราสาทสายฟ้ากำลังรอแจ็คสันเดินทางมาเท่านั้นซึ่งต้องบอกว่าโค้ชคนนี้มีของครับพาทีมเล็กๆที่ไม่ได้มีงบประมาณมากมายอย่าง Central Coast Mariner คว้าแชมป์ เอ เอฟ ซี คัพได้แสดงว่าต้องมีอะไรพิเศษซึ่งก็ตอบโจทย์ความต้องการของบุรีรัมย์ที่อยากได้โค้ชใหม่เข้ามายกระดับผลงานในถ้วยสโมสรเอเชียพอดีครับประสบการณ์การเคยเป็นผู้ช่วยของเจสซี่ มาร์ชในทีมลีดส์ยูไนเต็ดมีอิทธิพลต่อการทำทีมของมาร์ค แจ็คสันเยอะมากนะครับเป็นที่รู้กันว่าบอลของเจสซี่ มาร์ชเน้นการครองบอลแบบเท้าต่อเท้า pressing สูงแล้วก็จู่โจมเร็วด้วยเกม transition เป็นบอลเกมรุกที่ดูแล้วสนุกครับมาร์ค แจ็คสันเนี่ยก็เลยซึมซับสไตล์มาจากเจสซี่ มาร์ชนี่แหละครับมันก็เลยน่าสนใจ ว่าเขาจะนำปรัชญานี้มาใช้กับบุรีรัมย์ด้วยหรือเปล่า เพราะบอลของบุรีรัมย์ในช่วง สองถึงสาม ปีหลังเนี่ยเป็นบอลที่ตั้งโซนเน้นรัดกุมแล้วก็อาศัยความสามารถเฉพาะตัวของผู้เล่นต่างชาติก็จริงอยู่นะครับว่าบุรีรัมย์ยังเป็นทีมที่ยิงเยอะแต่ดูจะ play safe ไปหน่อยสกอร์อาจจะชนะแต่วิธีการอาจจะยังไม่ถูกใจแฟนบอลสาย entertain ครับก็ต้องมาจับตาดูกันนะครับว่าการเข้ามาของมาร์ค แจ็คสันจะฉีกแนวทางการเล่นของบุรีรัมย์ไปเลยหรือเปล่านอกจากโค้ชแล้วนะครับบุรีรัมย์ยังได้สองแข้งต่างชาติเข้ามาเสริมสู้ศึกบอลถ้วยด้วยคนแรกก็คือคิงส์ลีย์ชิลเลอร์ซึ่งมีภาพหลุดออกมาจากสนามซ้อมของบุรีรัมย์ตั้งแต่สัปดาห์ก่อนแล้วชิลเลอร์เนี่ยพกดีกรีทีมชาติกาหน้าชุดใหญ่แต่ด้วยความที่เขาเกิดและก็เติบโตในเยอรมันทำให้เขามีสไตล์การเล่นคล้ายปีกเยอรมันนะครับมีทั้งความเร็วแข็งแกร่งแล้วก็เปิดบอลดีมากน่าจะเข้ามาเพิ่มความน่ากลัวให้กับเกมรุกของบุรีรัมย์มากขึ้นไปอีกยิ่งกว่านั้นชิลเลอร์ยังถอยลงมายืนเป็นวิงแบ็กขวาได้ด้วยซึ่งก็เป็นตำแหน่งที่บุรีรัมย์ดูจะยังไม่แน่นนะครับมีแค่ซันดี้วอลช์ที่เล่นได้ตามมาตรฐานส่วนฟิลิปสตอยโควิชยิ่งเล่นยิ่งออกทะเลครับเพราะฉะนั้นชิลเลอร์น่าจะเข้ามาเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในตำแหน่งนี้ต่างชาติอีกคนที่ได้เข้ามาก็คือยอเย่เดสโปโตวิชกองหน้าชาวเซอร์เบียวัย สามสิบสาม ปีเจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนติเมตรครับที่จะเข้ามาเป็นตัวตายตัวแทนของเนมันยานิโคลิชที่เก็บกระเป๋ากลับบ้านไปแล้วจะว่าไปนี่คือการเซ็นสัญญาแบบใหม่แบบสับของบุรีรัมย์เลยก็ว่าได้ใครจะไปเชื่อครับว่าพวกเขาจะเซ็นผู้เล่นอายุ สามสิบสาม ปีประสบการณ์ของเดสโปโตวิชต้องบอกว่าไม่ธรรมดาครับผ่านการลงเล่นในลีกเบลเยียมเซอร์เบียคาซัคสถานรัสเซียและก็บอสเนียมาหมดแล้วส่วนผลงานในฤดูกาลที่ผ่านมาก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับเพราะกดไป สิบห้า ประตูจาก ยี่สิบแปด เกมในลีกบอสเนียพร้อมคว้าดาวซัลโวอันดับ สาม ของลีกมันก็แสดงให้เห็นว่าเขายังมีพิษสงอยู่รอบตัวเลยครับยอเย่เดสโปโตวิชเดินทางมาถึงเมืองไทยแล้วก็ลงซ้อมกับทีมไปแล้วครับระหว่างนี้ก็อยู่ระหว่างการปรับตัวกับสภาพแวดล้อมและก็แท็กติกของทีมเสริมสภาพความฟิตและมาดูกันว่าเขาเนี่ยจะเข้ามาสร้างความแตกต่างในแดนหน้าให้กับบุรีรัมย์ได้มากน้อยขนาดไหนนะครับวันนี้มาปิดท้ายที่เรื่องราวน่ายินดีของวงการฟุตบอลไทยครับเมื่อมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้รับการแต่งตั้งเป็นประธานคณะกรรมการการพัฒนาหรือว่า Development Committee ของ ฟีฟ่า นะครับและที่เจ๋งกว่านั้นเนี่ยก็คือมาดามแป้งเป็นผู้หญิงคนแรกของโลกที่ได้รับเลือกให้เข้ามาทำหน้าที่นี้ครับ Development Committee เนี่ยเป็นหนึ่งในคณะทำงานหลักของ ฟีฟ่า ที่จะขึ้นตรงกับจานี่อินฟานติโนประธาน ฟีฟ่า และก็สภา ฟีฟ่า ทั้งหมดเลยนะครับซึ่งการทำหน้าที่นี้ของมาดามแป้งจะส่งผลดีต่อฟุตบอลไทยทั้งระบบนั่นก็เป็นเพราะว่ามาดามแป้งจะมีอำนาจในการกำกับพิจารณาและเสนอแนะความคิดเห็นเชิงนโยบายต่อคณะผู้บริหารของฟีฟ่าซึ่งนโยบายส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการวางนโยบายการพัฒนาฟุตบอลทั่วโลกนะครับอย่างเช่นการยกระดับลีกในประเทศเล็กๆสนับสนุนสมาคมฟุตบอลที่ขาดทรัพยากรและก็ส่งเสริมโครงสร้างเยาวชนซึ่งล้วนแต่เป็นสิ่งที่ฟุตบอลไทยต้องการทั้งนั้นเลยครับถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือมาดามแป้งจะมีอำนาจอนุมัติงบสนับสนุนจากฟีฟ่าซึ่งผลดีกับฟุตบอลไทยของการมีตัวแทนอยู่บนโต๊ะประชุมในระดับสูงจะสามารถนำสิ่งที่ดีๆมาให้กับฟุตบอลไทยได้นะครับอย่างเช่นการผลักดันโครงการต่างๆที่สำคัญมาที่ไทยได้ง่ายขึ้นแล้วก็ทำให้ฟุตบอลไทยสามารถเข้าถึงงบพัฒนาจากฟีฟ่าได้มากขึ้นด้วยครับและยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยการมีคนไทยได้นั่งตำแหน่งสำคัญขององค์กรระดับโลกอาจจะทำให้เกิดการตื่นตัวและเกิดแรงขับภายในประเทศนะครับทั้งจากภาครัฐเอกชนแล้วก็สมาคมให้เริ่มลงทุนกับฟุตบอลมากขึ้นเพราะมีการสนับสนุนของฟีฟ่าเข้ามาช่วยในส่วนนี้ด้วยนะครับ
และทั้งหมดคือข่าวไซโค้งในวันนี้นะครับ ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของเราและเป็นกำลังใจให้กับชาวคิดไซโค้งด้วยนะครับและอย่าลืมครับเรื่องกีฬาคิดถึงคิดไซโค้งวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ